รีวิวเที่ยวเกาหลีกับทัวร์ Two World Travel ขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองเจจูแอร์ ถึงเกาหลีผ่านตม.ก็ออกไปกินข้าวกันเลยค่ะ โปรแกรมแรกทัวร์ก็จะพาไปชิมสตรอเบอรี่ที่ไร่สตรอเบอรี่ค่ะ บอกเลยว่าหวานฉ่ำอร่อยมากเลย ทุกคนต้องไปลองนะคะ เสร็จแล้วก็เดินทางไปที่เวลี่ฮิลพาร์ครีสอร์ทสกีรีสอร์ทค่ะ แนะนำไก่ทอดกับเบียร์ร้านนี้อร่อยมาก วิวที่พักก็จะเห็นลานสกีแบบสวยฉ่ำแบบนี้เลยค่ะทุกคน หิมะตกแรงมาก คนเกาหลีออกมาเล่นสกีกันเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะหิมะตกฉ่ำมาก อันนี้ก็แอบเขียนชื่อเพจตัวเองฝากไว้หน่อยนะ วิวแบบนี้มันทำให้เราใจฟูสุดๆ เสร็จแล้วก็จะเดินทางไปหอสมุดสตาร์ฟิลด์ค่ะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยนะ ที่ย่านกังนัม พักใจกลางกรุงโซล2 คืนเลย ที่พักอยู่ห่างกับตลาดเมียงดง 200 เมตร เดินไปแป๊บเดียวถึง มาถึงตลาดเมียงดงสายสตรีทฟู้ดแบบเราก็ไม่รีรอค่ะ รีบไปจัดของกินกันแบบจุกๆ แบบหนำใจเลยค่ะ อันไหนตัวดังเราไปหมดเลยค่ะทุกคน หิมะตกฉ่ำไม่ไหวค่ะทุกคน เราชอบมาก feel มันดี จัดปิ้งย่างเกาหลีขาหมูกันไปสิ วันเที่ยวอิสระวันแรกเราก็ไปคลองชองกเยชอนค่ะ แล้วก็เดินชมเมืองโซลตาม Naver Map นะคะ ไปที่พระราชวังชางด็อกกุงค่ะ สวยมากๆเลยอ่ะ แล้วก็ต่อด้วยหมู่บ้านโบราณบุกชอนฮานอกค่ะ ที่นี่เป็นหมู่บ้านโบราณที่ยังมีคนอาศัยอยู่จริง ๆนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวใส่ชุดฮันบกมาถ่ายรูปเต็มเลยอ่ะ สวยมาก เริ่มหิวแล้วหาข้าวกลางวันกินกันค่ะ อร่อยมาก เสร็จแล้วก็ไปที่เอนโซทาวเวอร์ค่ะ ขึ้นกระเช้าไปเลยค่ะ ตอนขึ้นไปหิมะก็ตกรับเราตลอดเลย คือสวยมากบรรยากาศโรแมนติกรู้สึกเหม็นความรักยังไงไม่รู้อะเราอยู่บนนี้นานมากเพราะว่าวิวสวยจริงๆค่ะ มองมุมไหนก็ไม่เบื่อเลยคือมันสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ปิดจบด้วยมหาลัยอีวาค่ะทุกคนถ่ายรูปเก๋ๆมุมปังๆกันแบบจุใจ